สบายดีพี่น้องปะทุมมือเนี่ยมาคือมาสุดทีมแท้สวัสดีครับ มีแต่อะคาเดมี่ทั้งนั้นแต่นี่เป็นยังไงกี่วันแล้ว
สามวันนี้ครับ
ใครจะรอดใครจะล่วงมั่ง รอดหมดโอเค
ถ้าไม่มีใครเก็บกระเป๋าอยู่พ่อ
เออ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกเขาตั้งแต่แต่นักกีฬาหังเขาซ้อมเป็นปีพุ่นดอก
มาบ้านไปเอารถมาให้ลูกเต้าใส่
ผู้ใด
เบา
คันนี้เหรอ
แม่นครับ รถเบาแบบยังบ่ได้ไปใส่มันมิดมันใหม่เด้
อืม อ่า มันก็ไม่ต้องฟังเสียงเครื่องเสียงหยัง
มันบ่ได้เจาะมันบ่ได้ขี่แหม
โอ้ยผู้ขี่ให้
เอาแม่นไว้บ้านพ่อก็มีหลายคัน
เนี่ย
ขายอยู่บ้าน
เอามาบริจาคพอจะคันได้แบ่งกันนะ
อันนี้งวดทันได้เบิด งวดหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาททุกงวด
<laughs> เออ มีคันใดที่แล้วงวดบ่มาบริจาคจากคันนะ
เครดิตดีดาวแค่สองพันกว่าบาทเอง
อืม
อยู่อันมดบดแดงนี่บ้านเขานี่
มื้อนี้ว่าเสียวลูกมานำเพื่อนลูกของบ่มานำว่ะ
เครดิตดีเขาว่าเราไปขี่ได้เลย
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆเขาให้ฟรีดาวน์เลย
ดูว่าฟรีดาวถ้าฟรีดาวก็งวดเท่าเดิมไหม
เครดิตดี ไม่
งวดก็เพิ่มอีกนิดหน่อย
เออพี่ก็เลยเลือกสีดาวอันจากบาทวะดาวเจ็ดพันนะพี่ก็เอารถออกมาใส่เลย
ซ้อมกันจักโมงลูกเนี่ยบัดนี้
เครดิตดีหลายเขาบอกว่าเอาไปเลยพี่
ระวังหมาตัวนี้มันกัดหมาหน่อยปะเนี่ย
ไส
นี่ครับ มันคือมันเนี่ยสิย่างใส่ว่า
โอ้ยมันบ่กัดดอกหมามื้อนี้มัน เขาเคยพเนจรมาก่อน
อืม
วันนี้บอกกล้องกับหูแต่ว่าเก้ามือเอ้ยเก้าโมงหมูสูนอนกันสามคนห้องน้ำมีห้องเดียว
อืม
ตอนนั้นอีกห้องห้องส้วมน่ะไปซื้ออั่นไปซื้ออั่นถังน้อยมาไว้
พากันอยู่บ้านเช่าติ
ลอง อยู่บ้านแม่ติ๋มแม่ติ๋มอันนี้แหมพี่น้องไอ้ภพนี่นะ
อาๆ
นั่นล่ะ
หลังหลังนี่ติ
แม่นครับตรงข้ามนี่คือเราบ่มีคนอยู่เราไปขายก๋วยเตี๋ยว
อา ไปอยู่ให้เพิ่น
เจ้าของซ้ายเจ้าของต้องตื่น ตื่นเจ็ดโมง
อยู่นี่ฝึกวินัยเจ้าของตั่วลูกฝึกวินัยเจ้าของรับผิดชอบตัวเอง
แม่นเจ็ดโมง อาบน้ำเสร็จกินข้าวแล้วมารอครู เขาสิเบิ่งพฤติกรรม เขาสิมีคะแนนรอพร้อมเดะ
อืม
แม่นว่าเจ้าสิมาเป๊ะเลยก็
ขาดลามาสายมีผลแหล้วจั่งซี้ล่ะ
บ่ได้แม่น มันต้องเจอครูชาติถูกต้องแล้ว มันหลวมมาหลายปี
แม่เปามากี่วันแล้ว
เปาเพิ่งมาเมื่อวานครับเปาไปงานอั่นบ้านครูไก่
อืม เพิ่นเฮ็ดบุญอิหยัง
เพิ่นผ้าป่าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นประเพณีของเพิ่นซุปีล่ะ
อืม
ประเพณีครูไก่เลา
อา
เลาสิตั้งกองบุญไว้ให้ทางวัดให้อันนั้นอันนี้ตลอด
แล้วแต่สิได้แต่ละปี
แม่นครับ
อืม ก็ดีเด้อเนาะ
อันนี้เปาก็เตรียมตัวไปอั่นนอกไปนานำเขาหั้นล่ะ มื้ออื่นก็
สิไปฮ่องกงนำหมู่ติ
แม่น มื้ออื่นอั่นเปาก็สิลงไปท่าอยู่กรุงเทพก่อนจองตั๋วไว้เจ็ดโมง
อืม มีไลไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้กับปอมแปมเห็นเขานั่นแหละ
ก็เลยเอารถตู้ไปจอดไว้ก็เลยเอาคันนี้มาไว้ให้เด็กน้อยมันอยากไปซื้อนั่นซื้อนี่
เออ เอาแล้วเธอกลับรถเลย
ใช่ครับ
เอาคันนี้มาไว้
แม่น
เราก็จะกลับอีกคันหนึ่ง
บ่ก็ให้เด็กน้อยไปส่งสนามบินมื้ออื่น
อืม
แล้วให้เขาก็จอดไว้นี่สี่ห้ามื้อพู้น มันก็เวลานั้นมันก็ห่าเที่ยมันอยากไปซื้อของในเมืองในหยังก็เอาไป
เขาใส่งานนี่ นี่มีวินัยในตัวเองลูก
แต่ก็ขี่ระวังเอา
งานบัดต่อไปก็สิเริ่มเข้มข้นขึ้น
ข้อยบ่รักข้อยบ่เอามาให้ใช้นี่เดะรถ
ว่าเร็ว รถทั้งคันน่ะ
แม่น
เข้มข้นขึ้นแต่สิ่งที่พวกเธอได้ก็คือประสบการณ์เราที่นี่
เอารถตู้
ประสบการณ์และความรับผิดชอบในตัวเอง
ตู้ก็เอาไว้ให้พ่อเลาอั่น เวลาเอาใส่เบาะห่าเที่ยเลาอั่น คนมาเหมาไปหั้นไปนี่
อืมลูกๆเตรียมตนเตรียมโตเลยพี่น้องครับ
เอ้า นี่บ่ได้ไปนำเขาติ ว่าสิพาลูกกายกับลูกก้องไปออดิชันทีมโจอยู่
อ่าคือว่าไปสั่น
ไปจั่งใดเนาะ ตื่นมาก็ซ้อมนี่เดะ
โอ้เขาซ้อมเขามีงานซ้อมของเขาโอ้ยบ่ออดิชั่นนี่ยังยากหรอกลูกใบนั่น
บ่ก็ไปเอาซื่อซื่อแหม
ไปไปเอาไปประกาศได้ซิดิ
เออ ไปอั่น ออกทีวีซื่อซื่อ
<laughs>
แต่ก้องเขาดีกรีแชมป์อยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าก้องก็ควรจะไปรายการนี้มากมากเลย เพราะ
อืม
เกี่ยวกับหมอลำล้วนล้วนเลย ก้องมัน
ความสามารถด้านนี้ว่าติ
ร้องหมอลำเป็น แม่น แต่ว่าโจก็ได้ลูก ลูกทีมหลายอยู่เดะ ลูกทีมมาออดิชัน
มื้อนี้ก็เห็นคุณภาพหลายอยู่เดะ
ไม่ ออดิชันใน ในที่ผ่านมาของหมอลำไอดอลคือวันเนี้ยคือเยอะสุด
อืม
คนอยากมาฝากความหวังไว้กับบอสโจหลาย
ก็ก็จอบฟังอยู่หมดมื้ออยู่มื้อนี้ที่จริงที่จริงว่าสิไปอั่นสิไปจอบเบิ่งรายการเพิ่นน่ะก็เลยว่าโอ้มันงานภารกิจหลายอย่างหลายแนว
แม่นก็เบิ่งเรื่อยเรื่อยอยู่ บ่ได้ไปแล้วบ่ว่าง
เลยไปบ่ได้
เขาก็มานั่งเฝ้าเด็กน้อยถ่ายคลิปเล่นอยู่นี่ล่ะ
อืม
ยามมื้อ
สำนักงานนี่ก็พุ่นละที่ใกล้ฮอดยามจั่งสิเปิดติ
แม่น วาสนาได้เข้าไปห้องห้องแอร์อยู่ในหั้นว้า
เออพักอยู่นี่หรือบ่คือว่าทันเข้าไปจักเทื่อเดะนี่
บ่บ่บ่ เพิ่นเปิดให้ อั่น เที่ยหนึ่งให้ซุม อั่น ทีมงานคายอ้อมาเซาแอร์ มีแรงอยู่นี่ซื่อ
อืม
เคยเข้า แต่ว่าบ่เข้าไป อั่น อุจจาระใส่แล้วล่ะ
เจ้ไม่เวลาทำการเลยมันยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเดะนี่
กว้างขวาง แต่อยู่เรือน
ตอนนี้ล็อกล็อกห้องใช่ไหม
คันเป็นเรือนอยากได้เรือนจั่งซี้ล่ะ
เนาะทรงนั่นดีเดะ
แม่น สไตล์นอร์ดิก
ทรงมันกว้างขวางดี
สไตล์นอร์ดิก
นี่ติงเอาบ้านทรงนี้ไหมอังเปาว่าอยากจะได้ทรงนี้ว่าซั่น
นอร์ดิก สไตล์คาเฟ
เออ เออ
เบิดหลายอยู่เดะนี่ก็ดาย
หลักใหญ่พู้นล่ะ
ก็สิล้านอยู่ดอก
นั่นอยู่แม่นแต่ว่ามันหนึ่งมันหนึ่ง
หลังซี้อยากได้อยู่แต่ว่ามันหลังใหญ่โพด
มันเกินกำลังเราเกินกำลังทำความสะอาด
ขี้คร้านแบบเที่ยวขึ้นเที่ยวลง อยู่ข้างล่างนำกันนี่ล่ะจบ
ทำความสะอาดบ่เคยมาจักเที่ยเดะหลังนี่ตั้งแต่เฮ็ดแล้วฮะนักดนตรีนักดนตรีห้องซ้อมเพิ่นเปิดกุญแจไว้บ่บุ
ครูเอไว้อยู่ว่า ถ้าสมมุติว่าเขาอนุญาตให้อยู่
โอ้ แม่เจ้า อ๋อมันจะเป็นห้องซ้อมที่ข้างใน เมเตียง มาดู ที่ข้างในเขาบุไว้เพื่อที่จะซ้อมบ่ให้เสียงสะท้อน นี่พี่น้อง ข้างในนี่สิเก็บเสียงสะท้อนได้บ่ที่นี่ ซ้อมได้ ซึ่งไม่เคยเข้ามาเลยนะครับบ่เคยเข้ามาเบิ่งในห้องนี่เลย อืม จะเป็นห้องซ้อมดนตรี หม่องอยู่หม่องเศร้า มาตรฐานก็บัดที่นี่เอาเดี๋ยวลองปิดเสียงให้บ้าง ฮัลโหล test ฮัลโหล test ยังมีเสียงกล้องน้อยหนึ่งอยู่
โอ้มันก็
เป็นห้องซ้อม
ดีอยู่นี่
เนี่ย เพิ่นบ่อนุญาตให้พี่น้องแต่พ่อยุทธลักเข้ามาก็ไม่จริง
แล้วมันมีกุญแจเข้าได้เพราะเป็นหยัง
เป็นห้องซ้อม แล้วก็ห้องนี้เป็น
มันยังบ่ทันได้มี
ห้องใหญ่ ทั้งนี้เป็นห้องแอร์บัดนี้
โอ้อันนี้มันบ่ซับซ้อน
โอ้มีห้องซ้อมอยู่หลายห้องที่พี่ก็แม่นแต่เฒ่า
มันไม่ซับซ้อนไง
อืม นี่ก็สามารถทำเป็นห้องสตูได้ มีแอร์ปะโตนักดนตรีก็คือมาตรฐานแถวว่าบัดที่นี่ไหม ซ้อมในห้องแอร์พุ่นน่ะบัดนี้ กินเก๊ก เป็นห้องซ้อมเออ
โอ้รักบ้าน
พุ่นแล้ว แต่แอร์ก็บ่แห้งแล้วไหม ขออนุญาตหัวหน้าเด้อลักเข้ามาเบิ่งลักเข้ามาเบิ่ง
บ่มีหยังดอก
ข้างใน
แต่ว่ามันมันก็ดีอยู่นะมันบ่ซับซ้อน
เนี่ย
มันใหญ่
เป็นห้องซ้อมดนตรี ส่วนด้านนี้เป็นห้องครัว เออเป็นห้องครัวห้องน้ำ หลังบ้านพี่น้องครับ ผู้ใดมาหว่านเข่าให้อั่น หัวหน้าผู้พุ่นมองเฮียนหลังคอกควายพุ่นพี่น้อง ห้องใหญ่ มีใบนกปีกนกอยู่นี่เหรอตัวนี้ ไหลเข้ามาเบิ่งห้องเพิ่นพี่น้อง พ่อยุทธแม่ติ่งก็คือสิแม่นห้องพุ่นแล้วครับจองไว้แล้วพ่อยุทธเอาไปจองไว้แล้ว
จองแค่
ห้องพระ
ไว้
<laughs>
จองห้องพักนะ
เอาอีหลีพ่อยุทธมาก็สิมาจองมานอนอยู่หั่นล่ะยามอยากพักสิเข้าไปนอนในห้องพระแหละ
หยุดนะก็ไม่ติ้งลงจากหน้ารถไว้ได้ดอก
<laughs> นอนบ่หลับติเคยอยู่เคยใช้ชีวิตอยู่ซั้นประจำเอ้าลูกๆเตรียมสิเข้าทีมซ้อมแล้วพ่อยุทธ
ไปห้างยางไป
กับแม่ติ่งก็สิบ่ได้กลับติบัดนี้กลับบ่
ไปห้างยางไปที่ครับ
ย่างไปไส
ไปถามเด็กๆ
ไปพี่น้องมาหลอยเบิ่งห้องซ้อมดนตรีของเพิ่นครับปีนี้อะ
น้องหุ่นนั่งอยู่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง